ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับผม ครับชมบรรยากาศช่วงเช้าเลยครับ ได้ ลงไปสำรวจ เบื้องแปลงหญ้าครับแปลงหญ้าแพงโกลาช่วงเช้าครับเพราะว่าอากาศแห้งน้ำหมอกแห้งครับ ได้ไปสำรวจเบื้องว่า แปลงไหนพอตัดแล้วครับแปลงไหนพอตัดไม่งัวได้กินแล้วนะครับเพราะว่าผมก็จะได้เอางัวยืนคอกอยู่แล้วครับ ก็จะได้สูบน้ำใส่ ครับสูบน้ำใส่แปลงหญ้าแพงโกลาไว้ครับ ให้งัวได้ กินในช่วงยืนคอกนะครับ นี่ผมก็เลยมาสำรวจเบิ่งว่าช่วงเช้าครับ ลงไปแต่เช้านี่ ก็เกิดมาหลายมือแล้วครับนี่ ขึ้นกับเฝ้ารูปแล้วครับ เจลงแล้วนะครับใกล้สิคลอดแล้วครับ รอรุ่นนะครับ คือว่า เกิดมา6 มื้อแล้วครับมีอาการนะครับนี่ โอ้ผมว่า ผมก็ย่านออกมื้อนี้อยู่ครับ เป็นลูกผสม บีมาสเตอร์นะครับเนี่ยครับลูกผสมบีมาสเตอร์ ไข่ใหญ่แล้วนะครับแต่ก็ยังบ่ได้ ออกนะครับนี่อาการของคนนี่ครับผมก็จะสูบน้ำลงนี่นะครับผมก็จะขังไว้นะครับขังไว้ก่อน นะครับขังไว้ก็จะสูบน้ำใส่ประมาณจัก2 มื้อครับก็จะขังเพิ่น นะครับ ว่าล่อให้หญ้าอยู่ด้านล่างครับแปลงด้านล่างที่ผมได้สูบน้ำใส่ไว้เพิ่นได้เจริญเติบโต นะครับให้เพิ่นได้เจริญเติบโตผมก็จะได้ ตัดไม้เพิ่นได้กินในช่วงยืนคอกครับ นี่ครับ เหี่ยวโอ้ นี่ มาสังเกตจอบเฝ้าระวังเพิ่นนะครับ ว่าเฝ้าระวังบ่ได้ครับว่าอันนี้ก็เป็นงัวสาวครับต้องมาเฝ้าระวังเพิ่นเมื่อคืนก็ เฝ้าเมื่อคืนก็เฝ้านะครับนี่เป็น บามันเอาวีมาเตอร์มาผสมล่อรุ่นครับล่อรุ่น เตรียมความพร้อมไว้คือต้องหาหญ้าเขียวให้เพิ่นได้กินครับ หลังจากเพิ่นคลอดลูกแล้วครับ หาหญ้าเขียวๆให้เพิ่นได้กินนะครับให้เพิ่นได้มีกำลังเพราะว่าเมื่อคลอดลูกใหม่เพิ่นก็เมื่อยอยู่นะครับ เมื่อยเราต้องหาหญ้าเขียวเตรียมอาหารให้เพิ่นได้กิน ผมก็จะได้สับต้นกล้วยไว้พร้อมครับสับต้นกล้วยให้เพิ่นได้ ครับช่วงเพิ่นคลอดลูกนะครับเตรียมความพร้อมไว้ นี่ครับนี่เป็นบรรยากาศนี่ก็เป็นงัวสาวครับล่อสม นะครับก็เริ่มแต่ผมก็ยังบ่ผสมครั้งแรกครับมันยังบ่ชัดเจนครับ รอยผลชัดเจน ครับรอยผลชัดเจน ในช่วงบรรยากาศที่จะยืนคอกนะครับ ต้องหมั่นตรวจช่วงเช้าช่วงแลงพร้อมครับ ตรวจทั้งเช้าทั้งแลงนะครับ เพื่อเพิ่นเป็นสัดนะครับ ตัวใดชัดเจนก็สิได้สมครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ ถ้าบ่มาตรวจมาสังเกตเบิ่งนี่ครับ ผมว่าโอ้ ลำบากอยู่ครับ ที่ผมผสมงัวอยู่นี่ คือผมต้องตรวจเช้าแลงเช้าแลงครับ เพราะว่าเอาความชัดเจนนะครับ สังเกตเบิ่งทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ให้เพิ่นได้ชัดเจนนะ ชัดเจนแล้วก็ผสมเลยครับ เฮาบ่เสียเวลาครับ ถ้าบ่ตรวจบ่ติดตาม ผมว่าจับสัดยากครับ ยิ่งเป็นงัวสาวนะครับ ผมว่าจับสัดยากเลยครับ ต้องหมั่นตรวจนะครับ หมั่นตรวจหมั่นดูแลเพิ่น บ่อยากเสียเวลานะครับ ครับ ท้ายคลิปนี้ครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้รับชมทุกคนทุกท่านนะครับ ขอให้ได้ความสุขความเจริญ